มึงลิเกหรือสาไก่
อะไรนะ ถามว่าไงนะ
ทำไมต้องถกขึ้นมาสูงขนาดนี้
เพื่อกูต้องลุยน้ำกลับ
พระโคพระยะค่ะ
โอ้โหตบหน้าโอ้โห
เก่งนัก รายนัก
ใครอีกวะเนี่ย
เจ้ากำลังทาบทามเขาเป็นราชบุตรเคย
เฮ้ย เฉลิมชัย
หาได้เป็นอย่างที่เจ้าได้คิดดอก สมุติเทพที่จะลงมาจุติณบนโลกพื้นแห่งนี้
รูปร่างแบบนี้เหรอ
เออ
เขาผู้นั้นต้องมีพระสิริโฉมที่งดงามพอสมควร
เสียงเลยวะ เสียงมันเดินไงเสียงมันเดิน
เสียงอะไร ถวายบังคมราชบุตรเคย
ไหว้ใครอ่ะ
พระองค์ท่านนั่นแหละ ราชบุตรเคย
แต่งตัวบ้าแล้วยังพูดบ้าอีกบ้าไปเนี่ย
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืน
ไม่ใช่นู้นองค์นู้น
องค์นี้นั่นแหละ
ไม่ใช่
รู้ลี่แล้วไปไปขึ้นไปข้างบนไป
นู่น
ขอเดชะทุกคนมาเพียบ
ไม่ใช่เราไม่ใช่
มากันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ตัวอะไรวะมันเดินร้องอยู่ น้องน้องหันไปทางอื่นไอ้หนู โกยไปฝั่งซ้าย
ใช่
ขยับ ซ้ายซ้าย
ซ้ายเจ้าหรือซ้ายผม
ซ้ายเจ้า
อะไรอ๋อ
ไม่ไปนะ
ดื้อด้วยนะ
มันดื้ออะ
ให้พี่เขาโกยให้หน่อย
นี่จมูกพี่ชอนยังใหญ่กว่าของมึงอีก
โอ้โห
มึงก็เข้าใจเปรียบเนอะ
ฉันกล้าพูดเนาะ หึงกูตลอดเนาะกูเบื่อเบื่อ
มากันพร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นทาราเปิดฉลากเป็นคนแรก
พะยะค่ะ
รับด้วยเกล้า ทาราโชคดีนะเพื่อนเอ้ย
ไม่มีพะยะค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีก็รอดไป
เฮ้ย
โชคดีนะเพื่อน
ไม่มีได้ไงวะ
อย่าลืมกันนะ
เฮ้ย
ฝากเพลงด้วยนะ
กูตื่นคืน
นั่นแหละ
ไม่มีฮะ
อ่ะ
อะไรวะ
ไม่มีก็รอด
ฮ่า
ไม่อยากเป็นเจ้า
จันทาลาย
กราบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าเปิดฉลากเถิด
พิจารณาฉลาก
พอกันเลยไม่รู้จะด่าใครดี
เฮ้ย ด่าไม่ได้หัวหน้า
อะไร เข้าใจหัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกู ไม่
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ขึ้นคอนโดกูแน่เลยตัวนี้เนี่ย
เล่นไม่เหมือนเดิมเวลากูมุดมุ้งเข้าไปคุมมิดเลยไม่ให้กูโดนเลย ปิดมิดเลย
ลิเกรู้ทาง
ฮะ
เฮ้ย อีเสนี
ไอ้ เสรี
ใช่เหรอ
อย่าบอกนะ
ว่าตายแล้วตายว่างไม่มีเลย
เนอะ โอ้โหร้องไปครึ่งแล้ว ร้องทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ก็บอกไม่มีจบไปแล้ว
ให้ตายซะ
เฮ้ยท่านเป็นอะไรเนี่ย
อยู่กันตั้งหลายคน และคำว่าผัวมันอยู่ที่ใครกันวะ หรือว่าคำว่าผัว มันจะอยู่ที่ข้า
ชี้เนี่ยงงมาก
ไอ้นี่กินกลมสิงเข้าไปก็จะลำจัง
ฉลากมีกี่ม้วนนะ
ม้วนเดียว
มีแค่มวนเดียว
อ๋อ อ๋อม้วนเดียวเหรอ
อย่ายิ้มมากฟันเริ่มเหลืองแล้วนะ
ตายแล้วขนาดฟันปลอมยังเหลืองอีก
เวลาไปแปะฟันไปครอบฟันน่ะเขาให้ใช้อะไรนะ
ฮะ
เวลาครอบฟันใช้อะไรนะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ย
เซรามิก
เลมิน
เซรามิก มึงเสือก
มึงพูดว่าอะไรนะ
เลมิน
เขาเรียกเลซิน
ให้ใช้อันนั้น
ไอ้นี่พี่ชาวเขาใช้อะไร
กระดูกหมา เหลือง
อืม
ทีคายุโกโหตุมหาราชา
ใครเขาบอกให้มึงแต่งตัวแบบนี้
ณบัดเพรานี้ ข้าพเจ้า
โอ้โหรู้ว่าน้ำท่วมแล้วมีพกซากุบ้ามาด้วยนะ
มึงไปทำอะไรของราชบุตรโอ้โหด้วย
ทำอะไรอ่ะ
มีพิสูจน์กลิ่นด้วยนะ
ข้าพเจ้าจะขอเปิดฉลากณบัดนี้
เชิญเถอะพ่อ
จะเปิดฉลาก
ร้องอีกแล้ว
จะให้ สันละลัว เพราะคำว่าผัว อยู่กันแล้ว
ติ้งเตงเตง
โอ้โหลีลา ใครเขาสอนมึงลำเนี่ย
ร้องดักระนาดน่าดูเลย
อกสะอื้นยืนเศร้า
ไปเศร้าอะไรมา
ใจของเรา วังเวง
ลำอีกแล้ว
ถ้าคำว่าผัว อยู่กับผม
องค์หญิงรับไม่ได้
แท บสิ้นลม ตุเลงตุเลง
ปาก
ตัวเลงคืออะไร
ปากซอนอะไรของมึงเนี่ยตัวเล็งตัวเล็ง
ปิพาช่วยตีเตรงทงเต็ง ช่วยบรรเลงสวิงเลงเกล
ลิเกที่ไหนสวิงเลงโก
อยากเห็นครูบาอาจารย์
โอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ หัวลำเป๊ะเลย
แก้วหูแทบแตก
แม่แม่ชอบ
อืม
ฮะ คุณพาช่วย ไม่
เฮ้ย
ไม่จริง
ไม่มีเหมือนกัน
อ้าว
มึงตีได้กูลำได้มาดิ
โอ้มึงนี่คู่แข่งมังคยอเลยนะลำเมื่อกี้
เขาคือใคร
ท่านมังกระดอทอง
เอ๊ะมังอะไร
มังกระชอชัง
โอ้มาชัดเลย
อะไร มังอะไร
มังกระชอชัง
เมื่อกี้ไม่ใช่
กูรีบพูด
เมื่อกี้ไม่ใช่ชอง
สั้นๆคำเดียวเลย
ว่า
มึงเตรียมรับสายดวงแก้ว
โอ้ย รับทุกวัน
มังคยอยองเปล่า
มังกระชอชัง
อ๋อชอชอง
รีบพูดไง
รีบพูดเลยเป็นไร
เอ้ยลบไปเลยนะ ไม่ต้องตัดออกนะ ติ๊กต็อกไม่ต้องลงนะ
เออ
สักกริน
เป็นอะไรเนี่ย
ท่านผู้เจริญแล้ว เหลือท่านเป็นคนสุดท้าย ฉันฉันฉันคนเหลือสุดท้ายเถอะ
โอ้โหกระซิบกระซาบด้วย
อันนี้เกย์หรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงกล้าออกอีเวนต์
อุ้ย อุ้ยรองเท้า
มึงอย่าทำกับกูอย่างนี้นะ
นี่หัวพี่เขาน่ะ
จะหลอกปองพชนกูเลย
กราบบาทท่านมังกระชอชอง
นี่ก็ผิดอีก เออ ระบบเปิดได้ยัง
เปิดได้แล้ว
นี่ขี้มูกใครอ่ะ ขี้มูกใคร
เดินเหยียบน้ำเอง
ระบบเปิดเลยนะพี่ทุกท่าน
เร็วสักกริน
หัว อ้าว
สักกริน
เปิด
สักกรินเป็นผัว